านอาหารชิดลม และบ้านศรุตา โครงการสาม
ค่ะ ตอนนี้คุณหน่อยก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ ร้านต่างๆ เหล่านี้เคยออกในรายการตั้งแต่สมัยที่คุณหน่อยทำรายการที่ใช้ชื่อว่าเยี่ยมระยอง ตอนนี้คุณหน่อยเปลี่ยนนะคะมาเป็นพัฒนวดีวาไรตี้ สาเหตุที่เปลี่ยนเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยชื่อรายการเยี่ยมระยองใช่ไหมคะ แต่บางทีคุณหน่อยไปต่างประเทศ หรือบางทีคุณหน่อยไปต่างจังหวัด คุณหน่อยก็ทำรายการมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมด้วย ปรากฏว่าท่านผู้ชมเนี่ยบางทีไม่ได้ดูแต่แต่ต้นรายการก็เข้าใจว่าเอ๊ะมันเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดระยองเพราะชื่อรายการบอกว่าเยี่ยมระยอง ก็มีท่านผู้ชมบอกเอ๊ะที่คุณหน่อยไปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของระยองนะคะบางทีเราก็ต้องบอกอ๋อตอนนี้คุณหน่อยอยู่ต่างจังหวัดค่ะพอดีทำรายการมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าเอ๊ะงั้นมาเปลี่ยนชื่อดีกว่านะคะเป็นพัฒนวดีนะคะก็คือชื่อจริงของคุณหน่อยเองนะคะส่วนคำว่าวาไรตี้เนี่ย ก็หมายถึงความหลากหลาย มีหลายเรื่องหลายราวอยู่ในรายการของเรานะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณหน่อยจะพาท่านผู้ชมนะคะ เข้าไปดูว่าวันนี้คุณหน่อยเนี่ยมาที่ร้านติ๊ดไก่บ้านเจ้าเก่า ร้านติ๊ดไก่บ้านเนี่ยเมื่อก่อนท่านผู้ชมคงจำได้นะคะ จะอยู่ที่ถนนจันทอุดมนะคะ เป็นร้านที่ทำข้าวมันไก่อร่อยมาก เป็นไก่บ้านน้ำจิ้มก็แซ่บจริง ๆเลยนะคะ มีท่านผู้ชมหลายคนนะคะ ที่บอกเออไม่ได้มาประมาณสัก เอ่ออาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเขาย้ายแล้วไม่รู้นะคะไม่ทราบว่าไปอยู่ไหน ร้านติ๊ดไก่บ้านเนี่ยย้ายมาอยู่ที่ถนนด้านหลังของบิ๊กซีนะคะบิ๊กซีจังหวัดระยองเนี่ยถนนสายสามสิบหกใช่ไหมคะแล้วก็มีบิ๊กซีนะคะท่านผู้ชมจะเห็นว่าที่บิ๊กซีนั้นจะมีถนนด้านหลังด้านข้างนะคะเวลาท่านผู้ชมเอารถมาจอดในที่ที่กันแดดกันฝนได้เนี่ยก็จะมีถนนถนนตรงนั้นเนี่ยค่ะเรียกว่าถนนเกาะพรวดแต่เป็นซอยที่สี่นะคะเข้าได้สองด้านนะคะจะเข้าทางด้านที่แยกเกาะกลอยแล้วจะไปบ้านค่ายเนี่ยท่านผู้ชมมาทางนั้นนะคะและท่านผู้ชมจะเห็นว่าทางแยกซ้ายมือจะเขียนว่าถนนเกาะพรวดนะคะเลี้ยวเข้ามาที่จะเป็น ถนนที่จะไปสถานีวิทยุช่องสิบเอ็ดได้อย่างนี้นะคะสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องสิบเอ็ดนะคะขออภัยนะคะแล้วก็พอมาสักนิดนึงก็จะเจอถนนเกาะพวดซอยสี่ท่านผู้ชมเลี้ยวเข้ามาเลยค่ะท่านผู้ชมจะเห็นเด่นเป็นสง่าเลยนะคะร้านติ๊ดไก่บ้านเจ้าเก่านะคะถ้าเกิดมาไม่ถูกเอ๊ะฟังคุณหน่อยพูดแล้วยังไม่เข้าใจก็โทรศัพท์มาถามได้นะคะกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า ห้า สาม นะคะเดี๋ยวก็จะแพนกล้องไปให้ท่านผู้ชมดูนะคะสำหรับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็มีป้ายติ๊ดไก่บ้านของเราเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในแล้วก็ไปคุยกับเฮียติ๊ดนะคะเจ้าของของเราว่าโอ้โหมาอยู่ที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้างดูบรรยากาศภายในร้านนะคะสะอาดสะอ้านกว้างขวางใหญ่โตที่จอดรถสบายเลยนะคะโล่งเลยนะคะแล้วร่มรื่นต้นไม้ชื่นชัดระบัดใบเลยล่ะค่ะ
Got your spell on me, baby. You got Your spell on me, baby. Yes, you got your spell on me, baby. Turning my heart into stone. I need you.
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้คุณหน่อยมาอยู่ใกล้ๆกับเฮียติดแล้วนะคะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆคุณหน่อยเองนะคะ สวัสดีค่ะเฮียติดค่ะ นี่นะคะแหมแล้วในเวลาเดียวกันมีไก่อยู่ข้างๆด้วย โอ้โห ตัวเบิ่มเทิมเลย